สบายดีเอ้คำบางได้เจ้าแบ่งปันได้เลยโดยได้เลยจัดไปตามที่คนติดตามที่อ่าคุณนำแบ่งปันมานี่ก็สินค้าเนาะโอเคเบิดปักวัตถุตัวเลยสินค้าของสังเ็บดมเนาะยค่ะแต่นั่นเขาจะประทับใจเรื่องนนั้สินค้าคิดพลาดเนาะถ้าเป็นผู้หญิงนะถามขาดตรงนี้ได้เลยเนาะ ข่าวว่าอ่าเวลาเขากินนะคะพวกกินผสมเทียบสกัดเวลาเขาเป็นประจําเดือนน,นะมันจะเจ็บท้องเนาะป่วยเนาะแต่แต่เอาไปเจ้าเซจตัวจริงเนาะแต่ตอนกอทฮันได้กินอีกผ่านเนาะเป็นประจําเดือนนี้ก็ทาเห็ดอย่างก็ได้เลอนะั้นเจ็บท้องแล้วเห็ดหนิงก็ได้เลยนะแบบแบบ,บ,บ,บเป็นแบบเราคาญนะเจ็บแห้งอีหลีเนี่ยทาว่ากินยาเจ็บปวดประมาณหกเม็ด ได้เนาะอาละเข้าไเจาก็บอ่าไปเข้ามาซักเซนม่แล้วก็กินตัวนี้เนาะกินพาร์ทไซดกลินแล้วเนาะอ่าอาการที่ว่าเขาเจ็บท้องนะแบบเขาดูแย่นเลยนะเขารู้กนก่นนะแบบมีอารมณ์รุดกิดเหนียงนะอ่าตัวนี้มันจะโบเกิดเลยเนาะมันจะโบเกตเเนาะแล้วกินแล้วแล้วแบบมันมันมันอยู่ง่ายๆแบบเขาแบบเขาเป็นประจำเดือน่ะผู้มูซีบ้า รู้สึกเลยว่าเปลี่ยนแต่ว่าเขาหัดบริจิตต้องเนี่ยเนะออตัวนี้เนาะตสกี้ค่ะแบบเขาเขาแบบขี้รถตกคุ้มนี่ขนาดหน้าจะเจ็บเพลงนะแบบคือแบบเจ็บแบบนัวๆเนี่ยอย่าง,งนะค่ะานกินตัวนั้นมาเนาะถักกินขี้พ้าดมาแล้วกับบริจิตเลยเนาะทานตัวนั้นมาแล้วอยากเก็บปวดกับบริจิตเลยตสกี้นี่กินดีๆเดี๋ยวอยากเจ็บปวดถ้าพวกกินนะ่ยยูบกได้นะเจ็บเพลงนี่เนาะได้นอนนี่แหละ เซตประสบการตัวจิ๊กของข้าพเจ้าจิ๊กอีกเนาะปามาฮอดปัจจุบันนี้ครับเซ้เข่าสักสิบโมงมานก็เคยเจ็บท้องเลยอเป็ดประจำเดือนแต่ห้องซึ่งว่าเป็ดประจำเดือนแล้วก็ปิดเลยแบบเปิดก็เป็นหลายอีกแบเปิดแบบเปิดไหล่เปิดก้อนเนี่ยออกมาค่ะเป็นเองเป็นแบบนี้เนาะทิพย์พาร์ทีเนาะท่าิงทิงเฮาเนาะท่าว่าเฮาบ่าักษาเนาะท่าว่าบูดลูบพูดีเนาะ มันกะจะมีข้อใหม่ไงหากเจอหักสามมาันจะมีเนาะสำคัญที่สุดเลยเหักสามเนี่ยอันนี้ประสบการณ์ตัวจริงแเด้ดอเอขอบเอ็นปั่น